คนหนึ่งเขาช่างดีกับฉันจะทิ้งเขาลงยังไง ตั้งแต่เบน ไม่ได้เป็นศิลปินมาเบนยังไม่เคยเล่าเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานหรือว่าครอบครัวให้สื่อไหนฟังมาก่อนที่นี่เป็นที่แรก
จากเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
รู้สึกเหมือนเป็นคนไม่มีคุณค่าเลยอะ ไม่มีคุณค่าในชีวิตเลยอะเราเคยหาเงินเองได้เราเคยทำงานแล้วอยู่ดีๆเราต้องมาตัดสินใจมีครอบครัว เราต้องมาเลี้ยงลูกโดยที่เราไม่สามารถที่จะแบบกลับไปอยู่ใน ที่ที่เราคุ้นชินได้ค่ะ
ลำบากใจในการที่จะพูดกับสามีในบางเรื่องที่เราอยากจะใช้เงิน
ใช่ใช่ผิดหวังเหมือนกับหวังไว้สูงแล้วก็ผิดหวังจะฆ่าตัวตายเลย ใครเขาจะจ้างมึงลูกก็มีแล้วอายุ40จะไปทำงานที่ไหนใครเขาจะเอา
หลายคนอาจจะยอมรับมัน แต่เบนเลือกที่จะไม่
ไม่ คอยดูแล้วกันว่าเบนนั่นแหละจะทำได้